สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Infinity Nikki อีกเช่นเคยนะทุกคนและสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกลางเดือนกันบ้างนะครับ ทุกคนว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะทุกคนนี่เลย ข้างๆผมครับ น้องเอดิสันมาแล้วนะครับผมนี่ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับผมตอนนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับน้องเอดิสันเนี่ยเขาก็จะเป็นแม่ค้าพิกซี่นะครับที่มาขายของในช่วงกลางเดือนนั่นเองนะทุกคนสำหรับของที่ดีที่สุดที่น้องเขาขายนะครับก็คือเป็นผลึกรู้แจ้งนั่นเองนะทุกคน ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อกับน้องเนี่ยครับครบเจ็ดวันเนี่ยจะได้ผลึกรู้แจ้งทั้งหมดเนี่ยประมาณห้าชิ้นนะครับผมตรงนี้อย่าลืมมารับกันด้วยนะ เป็นอะไรที่แบบว่าดีมากเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าซื้อของกับน้องครบแล้วนะครับ ให้เข้ามาที่หน้าต่างกิจกรรมนะครับ แล้วก็มาที่ร้านท่องเที่ยวตรงนี้นะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วเราก็สามารถมากดรับความคืบหน้าตรงนี้ได้เพิ่มนะครับผม ตรงนี้ก็จะได้เป็นพวกฟองสบู่ต่างๆด้วยนั่นเองนะทุกคน ก็ถือว่าดีมากเลยเป็นโบนัสที่แจ่มมากนะทุกคน แล้วก็น้องเขาจะขายพวกแผ่นเสียงด้วยนะครับ นี่ เราก็สามารถมาดูแผ่นเสียงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีอันเก่าๆเนี่ยก็มาซื้อเก็บได้นะ อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอัปเดตแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตต่อไปกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเข้ามาที่หน้าต่างกิจกรรมแล้วก็มาที่รวบรวมระหว่างทางนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่มาหนึ่งกิจกรรมนะทุกคน ชื่อกิจกรรมว่าโคมไฟแห่งโชคลาภนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทำ quest แบบว่าที่ทุกคนเข้าใจกันดีเนาะ นั่นก็คือเป็น quest ที่แบบว่าเล่น quest แบบเป็นวันๆไปนะครับ ที่เขาให้เราปลดล็อกเนาะ แล้วก็เล่นจนได้แต้มมาแล้วก็มาปลดล็อกของรางวัลด้านล่างนั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนี้ค่อนข้างดีนะทุกคน เพราะว่าเราจะได้เพชรนะครับ ทั้งหมดเนี่ยน่าจะหกร้อยเพชรเลยนะ อ่ะ อันนี้หนึ่งใช่ไหม หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วก็หกร้อยเลยนะครับ แล้วก็รางวัลสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกฟองแมววาวต่างๆเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นครบอะเราได้เพชรหกร้อยนะ ผมคิดว่าน่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย เยอะมากด้วยนะครับ สำหรับเพชรหกร้อยตรงนี้เนาะ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ มีเวลาอีกตั้งสิบห้าวันนะครับ ก็ไม่ต้องรีบเล่นก็ได้นะ แบบเล่นชิวๆก็ได้นะครับ มีเวลาเยอะมาก ต่อไปนะครับผม อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเขามาตอนอัปเดตหรือเปล่านะ ตรงข้อคิดพเนจรนะครับ อัน อันนี้ไม่ชัวร์นะ ผมบอกก่อนนะ เพราะว่าของผมเพิ่ง เพิ่งปลดล็อกนะครับ ก็จะมี quest ตรงนี้ใหม่เข้ามานะครับผม ไม่แน่ใจว่าเข้ามาช่วงกลางเดือนนี้หรือเปล่านะ อันนี้ก็อย่าลืมมาเช็คกันด้วยนะครับทุกคน แล้วก็จะมีตรงนี้ครับ ในส่วนของการประลองชุดนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะมี อ่า มาใหม่อยู่สองคนนะครับ นี่เนาะ สองคนนี้นะครับ อันนี้ก็ ผมของผมเนี่ยมันเพิ่งปลดล็อกนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยปลดล็อกพร้อมผมหรือเปล่านะครับ หรือผมเพิ่งมาเล่น quest ก็ไม่รู้นะ เออ ช่วงนี้คือแบบผมไม่ค่อยว่างเลยนะทุกคน ก็เลยแบบ ค่อยแบบมาเล่น quest บ้าง หรือว่าแบบไม่ค่อยมาเล่นบ้างนะครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับอัปเดตกิจกรรมเนาะ ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มาในส่วนตรงนี้ครับผม การผจญภัยปัจจุบันเนาะ นี่หัวข้อตรงนี้นะครับ สำหรับหัวข้อตรงนี้เนี่ย ก็จะมีกิจกรรมมาใหม่สองตัวนะครับทุกคน ก็จะมีคำอธิษฐานอันอบอุ่นนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องมาทำอะไรเลยนะ คือเรามา login นะครับผมในแต่ละวันนั่นเองนะ แล้วเขาก็จะมีนี่ในซองอั่งเปาให้เรานั่นเองนะครับผม มีอยู่ทั้งหมดห้าซองนะครับ แล้วของที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะมีอยู่สองชิ้นนะครับผม นี่เลยมาดูตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีชุดของโมโม่นะครับ นี่ชุดโมโม่ก็คือชุดนี้เลยนะ แล้วก็ชุดของนิกกี้นะครับ ก็จะเป็นวันหยุดที่อบอุ่นนะครับ นี่ <laughs> ก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะครับผม เป็นชุดแบบ ชุดสไตล์จีนนิดนึงนะ ชุดแบบปีใหม่จีนนะทุกคน เออ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่ารักมากๆเลยนะทุกคน นี่ชุดนี้ เราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ นี่ เป็นไง อย่างน่ารักเลยนะครับผม เหมือนชุดวันหยุดจริงๆอ่ะ นี่ชุดอยู่บ้านเลยนะเนี่ย แบบอยู่บ้านแบบเทศกาล นะครับผม ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผม ชื่อว่าสีสันที่จารึกในกาลเวลานะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะทุกคน ให้ทุกคนเล่นพันปีในสีสันก่อนนะครับ เขาจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเนาะ แล้วก็มี quest ใหม่เข้ามาด้วย นั่นก็คือ quest พันปีในสีสันเนี่ย เราเล่น quest เสร็จใช่ไหมครับ แล้วเราก็สามารถเล่นกิจกรรมได้ต่อนะครับ นั่นก็คือฟื้นฟูภาพฝาผนังนั่นเองเนาะ นี่กดเข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยคือเขาให้เราลงสี อ่าภาพฝาผนังนั่นแหละทุกคน ตรงนี้เล่นง่ายมากๆเลยนะครับ คือให้เราแบบกดติ๊กตามสีทุกคน ถ้าเกิดว่าเราติ๊กถูกเนี่ย เขาก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ ว่าแบบว่า เฮ้ย อันเนี้ยติ๊กถูกนะ เปอร์เซ็นต์สีก็เลยจะขึ้นให้อะไรอย่างงี้นะ ให้เก็บครบหนึ่งร้อยนะครับ เราก็จะผ่านด่านแล้วนะครับ อันนี้เล่นง่ายมากๆเลยนะครับทุกคน ตรงนี้เนี่ยผมอัด ในช่วงวันที่ สิบห้า นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ปลดล็อกให้เล่นแค่สองด่านนะครับ อันนี้ก็ต้องรอเขาแบบปล่อยมาก่อนนะทุกคน ก็ใครมาเล่นหลังๆก็ได้นะ ประมาณสัก สามสี่ วันอะไรเงี้ยแล้วค่อยมาเล่นก็ได้นะครับ เพราะว่าถึงช่วงเวลานั้นเนี่ยน่าจะปลดล็อกครบแล้วนะครับผม ก็ค่อยมาเล่นช่วงนั้นก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเลยก็มาเล่นได้ครับ ตอนนี้ปลดล็อกมาสองด่านแล้วนะ แล้วก็ของรางวัลที่ดีๆเนี่ยมีเยอะมากเลยนะ ทั้งหมดจะมีอยู่สี่ชิ้นนะครับผม อันแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของกำไลนะ อันนี้จะเป็นสามดาวนะครับทุกคน แต่ว่าสวยดีนะ กำไลตรงนี้นะครับ ติดตรง ตรง ตรงไหน ตรงต้นแขนปะ เออ ตรงแขนนะ ตรงแขนเลย เออ ตรงแขนเลย แล้วก็อันต่อไปนะครับ เป็นสี่ดาวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ ที่ติดอยู่ข้างหลังวะผมก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนเหมือนกันนะก็ตามรูปเลยนะทุกคนชื่อว่าสวรรค์ในภาพวาดนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนแบบที่เทพเขาชอบมีกันอะเออไอเส้นๆแบบเนี้ยไอผ้าเส้นๆแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ก็สวยมากนะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับผมอันนี้ชื่อว่าฉากภาพจิตรกรรมล้ำค่านะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์บ้านนะครับนี่เนาะแล้วก็สุดท้ายอันนี้ผมอยากได้มากเลย อ่าเป็นชุดคลุมของโมโม่นะครับชื่อว่าบินได้นะ เหมือนโมโม่มันใส่วิกกันทุกคนผมชอบมากเลย <laughs> แล้วก็มีหัวจุกสองอันด้วยนะครับอันนี้คือแบบอยากได้มากนะถ้าได้มานี่หูอย่างเท่นะครับผม อยากได้อยากได้ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ในส่วนของการผจญภัยปัจจุบันนะอย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับก็มีระยะเวลาประมาณสิบห้าวันนะครับในการล็อกอินเข้ามาเล่นกันนั่นเองเนาะ โอเคต่อไปนะครับผมเราไปดูตู้ raid กันบ้างนะตู้ raid เนี่ยจะเข้ามาสองตู้นะครับเป็นตู้สี่ดาวทั้งคู่เลยนะครับผมตู้แรกเนี่ยจะชื่อว่าความงามเบ่งบานนะครับชื่อตู้เนาะชื่อชุดชื่อว่าอ่าอะไรเนี่ยพันเปลวเพลิงนะครับผมนี่ชุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นชุดสี่ดาวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างชุดกันเลยนะทุกคนนี่ นี่คือชุดขั้นที่หนึ่งนะครับผมชุดนี้เนี่ยเขาเหมือนจะถือเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นโคมไฟปะเออเป็นโคมไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับโคมไฟยุคโบราณอะไรอย่างงี้นะ ก็สวยนะครับผมเขาไล่สีได้สวยมากเลยนะ แล้วก็อันนี้ขั้นที่สองนะครับนี่อันนี้ขั้นที่สองแล้วก็อัปเกรดขั้นสุดนี่เลยออกเป็นสีเขียวหยกนิดนึงนะ สำหรับชุดนี้นะครับเขาจะได้ในส่วนของความอ่อนหวานนั่นเองเนาะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แต้มกันไปเลยนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของความสามารถของชุดเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะปล่อยโคมไฟได้เลยทุกคนคือแบบปล่อยให้ลอยไปได้อะไรประมาณนี้นะครับก็เท่าที่สังเกตดูเนี่ยโคมไฟมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับตรงนี้ที่ดูเนี่ยก็มีห้ารูปแบบเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับอยากเอาไว้ถ่ายรูปเนี่ยก็จัดไปได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเสียงสะท้อนกลางวานนิดนึงเนาะตรงนี้ห้าสิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้าโลนะครับเราจะได้อะไรบ้างเนาะ อันแรกก็จะได้เป็นในส่วนของกำไลข้อมือนะ แล้วก็อันต่อไปเป็นในส่วนของ เอ่อสร้อยคอนะทุกคนเป็นส่วนของสร้อยคอ แล้วก็อันสุดท้ายนี้เป็นกระเป๋านะเป็นที่ถือนะครับเข็มกัดหอมหวนเออ อันนี้กระเป๋าก็สวยดีนะ เท่มากของทุกอย่างเป็นห้าดาวหมดเลยนะครับผมในส่วนของนี้เนาะ เป็นตู้สี่ดาวนะครับผมที่น่าสนใจมากๆแต่ทีนี้เรามาดูอีกตู้หนึ่ง นี่ตู้นี้ชื่อว่าความงามไร้ปิดบังนะครับชื่อชุดว่าสัจธรรมไร้รูปนะทุกคน ทุกคนดูนะชุดแบบ เอ๊ะเราเคยเห็นที่ไหนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างชุดกันเลยนะ นี่ทุกคน คือแบบแรกนะ เอาแบบแบบแรกของผมอะนี่แบบชุดเจ้าแม่กวนอิมชัดๆนะ ชุดเหมือนเจ้าแม่กวนอิมจัดเลย ชุดนี้นะครับผม มีแบบทรงแบบว่านะ ยืนสวยๆเลยนะทุกคน แล้วก็นี้เป็นขั้นสองนะครับผม นี่ขั้นสอง อันนี้ก็จะมีแบบว่าดอกบัวนะครับ เป็นสัญลักษณ์ดอกบัวด้วยนะที่ชุด แล้วก็อัปเกรดขั้นสุดสีขาวมาเลย นี่เทพผู้มาโปรดเลยนะเนี่ย สำหรับชุดนี้นะครับทุกคนจะได้เป็นความหรูหรานะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบเอ็ด แต้มกันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคน แล้วก็ความเพ้อฝันนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเขาเรียกอะไรอะแปลงร่างแล้วกันนะ transform ปะไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าโชว์เอฟเฟกต์อภินิหาร <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือตามสไตล์ของชุดสี่ดาวแหละทุกคน ก็คือจะมีแบบท่า pose อะไรเงี้ยเนาะ ตามสไตล์ชุดสี่ดาว ตู้เรทสี่ดาวอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าดอกบัวนะครับ แล้วก็มีรัศมีข้างหลังนะ อันนี้สวยนะ นี่สวยนะครับ เอาไปเข้ากับชุดอื่นได้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับความสามารถนี้นะครับผม ก็อาจจะไปถ่ายรูปได้นะ สวยๆกันไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของชุดนี้นะครับผม สวยมากสวยมาก แล้วก็ไปดูเสียงสะท้อนกังวานกันสักนิดนึงนะ ก็จะเหมือนตู้เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ มีสามชิ้นเหมือนเดิมเนาะ อันแรกก็จะเป็นถุงน่องนะครับ แล้วก็อันที่สองเป็นแว่นตา แล้วก็อันที่สามเป็นสายเดี่ยวนะทุกคน เป็นเสื้อนั่นเองเนาะในส่วนของเสื้อนะครับ ก็เป็นห้าดาวทั้งสามชิ้นเช่นเคยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ แต่ผมว่าชุดนี้น่าน่ากดนะ สวยมากนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ทุกคนที่ชอบนะ มันก็สวยทั้งคู่นะครับผม นี่เนาะ สวยทั้งคู่เลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของตู้เรทสี่ดาวที่เข้ามานั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันบ้างนะครับ ร้านค้าก็มีอัปเดตนะทุกคน ชุบ มา นี่เลยทุกคน ชื่อว่าความสบายใจที่ไม่รีบเร่งนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมการล็อกอินนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าคนล็อกอินนะครับ จนถึงวันที่ห้านะครับ สำหรับสายฟรีเนี่ย เราก็จะได้ตามช่องสีขาวๆตรงนี้นะครับผม ก็จะได้ของเท่านี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อแพ็คนี้นะครับ ในราคา ยี่สิบเก้า บาทนะ ถือว่าถูกมากนะทุกคน เออ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็นนี่เลยทุกคนได้ไปมาหนึ่งอันนะครับ นี่ได้ไปแล้วก็ได้พร้อมถ่ายรูปด้วยนะครับผม แล้วก็ได้แว่นตาห้าดาวนะครับ แล้วก็ได้พร้อมถ่ายรูปเช่นกันนะครับผม แล้วก็วันที่ห้าเนี่ยเราจะได้เป็นผลึกรู้แจ้งด้วยนะครับ แล้วก็เรามาดูตัวอย่างกันสักนิดนึงนี่ อันนี้คือแบบว่าเป็นท่าโพสนะครับ แล้วก็ใส่แว่นตาแล้วก็ใส่ไปนะครับ ชุดไม่เกี่ยวนะทุกคน ชุดนี้รู้สึกว่าจะเป็น อ่าในกล่องของดวงดาวนะ ในร้านดวงดาวนะ ชุดนี้นะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เข้าเซตอยู่นะ สวยอยู่ อันนี้คือแบบผมน่าจะโดนนะ ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยมันถูกมากเลย นะ <laughs> ครับผม อันนี้น่าจะโดน อันนี้น่าจะโดนนะครับ อย่าลืมมา login กันด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครไม่ซื้อก็เรายังได้รางวัลฟรีอยู่นะ อันนี้ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับทุกคน ก็คือเป็นของขวัญ maintenance นั่นเองนะ ตรงนี้อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับ ได้เป็นเพชรหนึ่งร้อยแล้วก็ผลึกคริสตัลรีโซไนท์ด้วยนะครับผม อีกหนึ่งชิ้นนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นรางวัล maintenance ในการอัปเดตครั้งนี้นั่นเองนะทุกคน โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตกลางเดือนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมก็ถือว่ามีกิจกรรมเข้ามาเยอะมากเนาะแล้วก็มีให้เราเนี่ยมาฟาร์มเพชรได้อีกเยอะเลย มีชุดฟรีนะครับ หลายชุดเลยนะหลายชุดหลายชิ้นมากๆเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม